จังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยตรวจเยี่ยมโครงการหลวงแม่ลาน้อยเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กาแฟห้วยหอมผ้าทอขนแกะครับ นายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตำบลห้วยห้อมอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมโครงการหลวงแม่ลาน้อยโดยได้เยี่ยมชมสวนองุ่นสวนอ้อภูที่อยู่ภายในโครงการหลวงแม่ลาน้อยจากนั้นไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงจำนวนสองรายที่บ้านดงตำบลห้วยห้อมพร้อมมอบถุงยังชีพและสิ่งของสำหรับอุปโภคบริโภคครับ
นอกจากนี้คณะยังเดินทางไปยังบ้านแม่มะลิวัน บ้านห้วยห้อมหมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กาแฟห้วยห้อม และผ้าทอขนแกะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของบ้านห้วยห้อม จากที่เคยเป็นเพียงหมู่บ้านธรรมดา แต่เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็กลับกลายมาเป็นหมู่บ้านที่เริ่มนำเอาวิถีเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้สร้างผลผลิตสู่กำไร สร้างความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์อย่างกาแฟและผ้าทอขนแกะ ที่กลายเป็นมรดกทางปัญญาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ครับ